สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ พอดีเดินมาดูได้ยินคุณยายขุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ โอ้ ปลูก นี่ปลูกหยังครับ คุณตา
ปลูกพริกกับมะละกอ
อ๋อ พริกเนาะ ปลูกสวนพริกเนาะครับเนาะ เป็นพริกประเภทใดครับ
พริกธรรมดานี่แหละ
พริกธรรมดา บ่แม่นพริกเครือเนาะ
เออ
มันจะมีพริกเครือแล้วก็พริกธรรมดานะครับ เนี่ยปลูกต้นมะละกอครับ ดินจะเป็นดินร่วนนะครับ
เออ
ดินภูเขาแบบนี้ครับ ดินร่วนนะครับ
นี่มันถ่ายพี่อีกบาท
มะละกอครับ นี่ครับ ผลิตผลนะครับ
สวนตะพุ้นแฮงคักแล้ว ตะบนห้วยน้ำบ่อพู้น มีสระปลา มีหยังพร้อม
อ๋อ ติครับ
มีเขาปลูกมัน
ปลูกมันเนาะ
เขามาเช่าปลูกมันน่ะนะ
เขามาเช่าบ่
เออ
ลดแล้วเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็น โอ้ มีข้าวโพด
เออ
ต้นมะเขือพวงก็มีนะครับ
เออ มะเขือพวง
ส่วนมากจะเน้นไปทางอาหารการกินเนาะครับเนาะ
เออ
ข้าวโพดแบบข้าวโพดต้มนี่บ่ครับ
เออ โพดกิน โพดต้ม โพดหยังนี่นะ
ข้าวโพดต้มเนาะครับ
เออ
คุณตานี่มานอนนี่ตลอดบ่ครับ
ยังบ่ได้นอนได้
บ่
เมือนอนบ้าน
เมือนอนบ้านบ่
เออ เมือนอนบ้าน หากตื่นน่ะมา
ตื่นเช้ามาเนาะ
มีเท่าหมากับแมวหั่นล่ะนอน
หมากับแมวนอนเนาะ
เออ
นี่นะครับ
เอาถ่ายเอา มีต้นมะฮุ่งมะแฮว
ข่า ต้นมะละกอนะครับ
เออ
หลายหลากหลายพันธุ์นะครับนี่
เออ
ดูลูกมันจะไม่เท่ากัน คนละพันธุ์เลยนะครับ ตัวนั้นจะยาว จะยาวมาหน่อย
ตัวนี้ก็ยาว ตัวนี้ที่กุ๊กม่วง
ถ้าพริกนี่มาถ่ายตอนมันเป็นหมากแล้วนี่เนาะ มันสีงามเนาะ
เออ มันเบิดชุดหนึ่งแล้ว
โอ้ เพิ่นตัด มีทุกอย่างเนาะคุณตาเนาะ เออ คุณตาเดินหน้าไปก่อน
ปลูกพอได้กินน่ะนะ
พอได้กิน
เออ หักได้ขายอยู่ได้
เป็นบ่อครับ
อย่างน้อยก็ฟักทองเลยนี่
ฟักทองก็มี
เออ ฟักทองก็มี
ดินตัวนี้มันเป็นลำห้วยเนาะครับเนาะ ลำห้วยแห้ง แล้วก็มันสิอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบพืชเนาะ
เออ
พวกอันปุ๋ยเนาะ
เออ
ดินมันสีดำนะครับ ดินจะเป็นดินแบบนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ครับ ดินแบบนี้ครับ
ดินกระสวนพุ้นแห้งครับ ดินดำ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ดินภูอะนะ มีสระปลา มีหยังเรียบร้อย
ผมมักชีวิตแบบนี้เลยเบ้อ อยู่เถียงนาแบบนี้
เจ้าก็มักเนาะ
มักอยู่ครับ
พอจะเฮ็ดเถียงใหม่อยู่มันยังค่างบอยู่นี่ งบบ่ทันมี ไม้ตอกก็เฮ็ดเตรียมไว้นี่นี่ล่ะ
ครับ อ๋อ มีระบบน้ำพร้อม
เออ
ระบบน้ำนี่ใช้น้ำมาจากไสครับ
ใช้น้ำปั่นขึ้นได้
อ๋อ ปั่นขึ้น
เออ ติดเครื่องแล้วปั่นขึ้นแล้ว
แล้วมันแดงอยู่ครับน้ำนี่ครับ
บ่ได้แดงนะ อันนี้นะ เบิ่งในถัง
แดงบ่ของนาผัด
เอ้า แดงเลยครับ
น้ำคำมัน
จน
มันตื้นโพด
อ๋อ ครับ
ลงเลิกๆ นะ
ครับคุณยาย
นี่เด้ นี่เด้ น้ำผมนี่ แดงอยู่มึง
เอ้า อยู่ใกล้กัน มันคนละสายน้ำเนาะ คือว่าเนาะ
ถ่ายมึงเนาะ ถ่ายเอาไปให้เขาเบิ่ง บ่ได้แดงแล้วว่ะ
เพราะว่าของนานะ มันบ่ได้ถืกสายน้ำคำน่ะมา ต้องลงเอาเลิกๆ 40
30 เมตรเลยละมา เอาลงนี่ก็ดี
บ่ถึงครับ
อันนี้เงาะพร้าวนี่
พร้าวเนาะ
เสียปลูก โอ้ เลาะห้วยนี่นะ
ปลูกเลาะห้วย
นี่มาถ่ายโดนนี้อีกนี่
เอาเราจะสิไป
<laughs>
นี่ครับ
แต่สวนพี่ก็ยังบ่ได้ถ่าย
เนาะ มีแต่ต้นหมากหุ่งเนาะ
เออ ต้น
โอ้ ขายได้นี่ครับ
<laughs>
อยู่ทางขายเลยนี่
เออ ได้เงินหลาย หลายเติบอยู่ได้
เนาะ
เออ ได้เงิน 5-6 พัน
นี่คือเพาะเบี้ยมัน เบี้ย
เบี้ยพริก
เบี้ยพริกเนาะ
เออ ซุมมันก็กอกใส่ถุง
ถ้าดินลักษณะแบบนี้นี่ เอาหยังลงไปก็งาม ผมว่า
มาพี่บาดนี้ มาพี่
บ่แม่นเฮาคันปลูกแล้วปะปล่อยมันก็บ่ได้แล้ว ต้องดูแลมันนั่นน่ะ รดน้ำมัน ใส่ปุ๋ยมันนั่นน่ะ
คัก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  โอ้ย
นี่เครื่องที่ปลุกเถียงคือปลุกเฮือนก็ดี
ครับ
เตรียมไว้แล้ว
ครับ
ยังรองบ
รองบประมาณ นี่ตัวนี้โตแล้ว เริ่มโตแล้ว
เออ มาถ่ายสวนนี่ล่ะ
พริกมันสิเป็นพันธุ์นี่เนาะครับ
เออ มันลิ้นไม้ดีบ่ได้ถ่ายบ่
รายการอยู่ครับนี่ อ๋อ งาม ยามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็สบาย
เออ
อยู่ไสก็จับได้เนาะ
เออ
กอไผ่กอหยัง
หน่อไม้ก็มี ยามหน่อไม้ก็
สับเอามากินแม่นบ่ครับ
พี่เข้ามาทางพี่ มาถ่ายทางพี่
นี่
พอจะให้หนูนาเพิ่นมาถ่ายอยู่ครับ ย่านเพิ่นบ่อยากมานะ
โอ้ย ลาวก็บ่ค่อยว่างครับ
ลาวเพิ่นเป็นแม่ย่าแม่ยิ่งแน่ก็บ่อยากบอกลาวปานใด แต่ลาวอยู่นะหั่นแล้วผมบ่ได้ไปได้ไปเล่น ย่านลาวคิดในนั้นในนี้อะนะ
ครับ
ที่จริงเฮาก็บ่ได้คิดหยังในนั้นในนี้
นี่ครับ
คำเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ
ครับ นี่ สวยมากครับ โอ้ สุดยอดเลยครับคุณตา
ฮะ
บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหยัง ปลูกแค่นี้ก็สบายแล้วเนาะ
เออ
ใช้ว่ามือนี่นะ คนขายมาเป็ดได้ 5-6 พันก็ได้
อ๋อ ครับ มันแพง ยามมันแพงมันก็แพงเนาะ
เออ ขายมาพุ่งก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวออกไปก่อนครับ
เออ ออกไปทางเก่าอะครับ
ครับ โอ้ งาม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 
ให้หนูนาเบิ่งหน่อยเด้อ
เพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ครับ
แต่เบิ่งนำเดียวเนี่ยเนาะ
สุคนสุเบิ่งกันนั่นแหละ สวยมากครับ ถ้ามันแดงนี่ โอ้ ได้การ ถ้ามันสุกเต็มนี่
เออ
นะครับ
ทำกินนะบ่ได้ซื้ออะนะ
ก็มาเยี่ยมเยียนคุณตานะครับ
เออ อ้าว ขอบใจหลายๆ
บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ มาตั้งนานแล้วยังไม่ได้มาเยี่ยมเยียนเลย คนมันก็บ่ว่าง ทำแต่งาน ผมก็ได้ โอ้ คุณตาเลี้ยงงัวพร้อมเนาะ
เออ งัวอันหลานเขยนี่ น้องเขย
น้องเขย งามงาม มันครบพร้อมอยู่นี่ โอ้ อยู่ในไหนก็พออยู่นะครับ
เด้ ไม้อยู่ว่าจะเฮ็ดเสาเฮือนก็ดี เอาเสาซีเมนต์มาใส่
ดูครับ เต็มต้นเลยครับ ไม่รู้จะกินยังไง
โอ้ย มันอันนี้ละเบ้อ มันเบิดตะกี้ มันจนได้คำ
พันธุ์อีหยังครับ สรุปแล้ว
จักพันธุ์หยังยาย
พันธุ์ฮอลแลนด์
เออ
ฮอลแลนด์บ่ กินอย่างเดียวมันบ่ครับ
กินสุกก็ได้ กินตำ กินได้
ตำกินก็ได้เนาะ
เออ
ตำก็แซ่บอยู่แล้ว เขาว่าก็คำร้านค่อยตำบักหุ่งมาจะเพนนี่เด้ มันมาเอา มื้อเอาตลอดนะ
อ๋อ มาซื้อเอาเนาะ
เออ
มาซื้อเอาละไปตำ ซื้อเอาในสวนแบบนี้มันได้ถูกเนาะ ดีกว่าไปซื้อตลาดเนาะครับ ชีวิตแบบบ้านๆ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ตอนยามแก่เฒ่าเนาะ ก็บ่ค่อย
70 กว่าอายุก็ดี
แม่นบ่ครับ โอ้ ยังแข็งแรงอยู่
ฮะ
ยังแข็งแรงอยู่ผม
ตะกี้
ผ่าตัดหยัง
ตนบ่ได้ผ่าตัด ค่อยเฮ็ดหยัง
บ่ได้ได้
โอ้ ถ่ายบ่ได้เลย อ๋อ ครับ ครับ
ตายแค่ 2 ปีนี่ล่ะ ถึงขวบ 2 ปี ลิ้นหัวใจรั่วกับอันเส้นเลือดใหญ่
เจ้าสูบยา
ผมสูบอยู่ แต่ว่าก็นานๆ ทีนึงครับ
ตานี่ก็เป็นนำสูบยาได้
บ่
เว้าได้ อ๋อ เข็นยาโลด อันตรายที่สุดเลยยาสูบนี่
แม่นบ่ครับ ผมหย่าแล้วเทื่อนึงมันก็ลบมาสูบอีก
บ่ เข็นแม่นบ่สูบหนักกะดอก็ได้อยู่
บ่หนัก บ่หนักครับ
เออ
พอเวลาเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังมันก็เครียดมันหยังก็
กับเวลาเฮาอยากกินข้าวเนาะ
โอ้ ชีวิตแบบง่ายๆ นะครับนะ ของคุณตาเนี่ย ใกล้ๆ บ้านคุณหนูนานะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนเพิ่น มาถามไถ่เนาะ
ก็ให้เพิ่นก็เป็น ถือว่าเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องผู้หนึ่งนั่นแหละ ก็ดี เอาว่าเป็นลูกเป็นหลานไปว่าอย่างง่ายๆ ก็ดี
ครับ โอเคครับ
มีหยังก็
แล้วก็บ่เว้าละ โอ้ย น้ำหลุดมื้อนาอีตา น้ำ <laughs> นั่นค่อยมีเบอร์บ่หนูนา ค่อยบอกให้เจ้าโทรลบมาแล้วมื้อ
อยากไปเบิ่งว่าย่านกล้องวงจรโจรจับ ว่าย่านคิดว่าตานี่มาหาลักอีหยังบ่นะ
ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับ คุณตาคุณยายนะครับ อยู่ใกล้ๆ แค่นี้เอง 100 กว่าเมตรนี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ